สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee และเราก็ได้มาเล่นเกม Overwatch กันนะครับ เกมมันก็ได้ออกมานะให้ทุกคนได้ซื้อได้เล่นกันนะ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆ ที่ชอบเล่นเกมแนว FPS ให้ดูให้พวกเขาดูนะครับ เอาล่ะ ไปลุยเลย โอเค มาลองเล่น Hanzo ดู
Attackers incoming in thirty seconds.
ประกัน ว่ายิงพลาดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เล่นยากเฮียต้องกะเป็นด้วยนะเนี่ย อือหือ อยู่ข้างบนอยู่ไกลๆดีกว่า ปิ้ว ชาร์จ
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Stop the payload.
แหมไอ้โอ้ยเฮีย โอ้มีเกนจิกูแพ้แน่เลยสัตว์เอ้ย โอ้โห อยู่ไหน กูได้ยินเสียงเทรเซอร์ เย็ดโค
See that which is unseen. There is nowhere to hide.
เฮ้ย เรียบร้อย ไอ้สัตว์ ต้นตีนมาก ช่วยกูด้วย เทรเซอร์แม่งจะฆ่ากูแล้วเฮีย เฮ้ยเฮียไอ้สัตว์เทรเซอร์หัวควาย โอ้ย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 เฮียเฮีย
Marked by the
อ้าว โอ้ยสัตว์ โอเค sniper ยิงเกนจิอีดอก โอ้โหควาย <laughs> อะไรยิงกูเนี่ย
Never surrender.
อยากจะร้องไห้ เฮียเทรเซอร์แม่งเดินไปเดินมายิงไม่ถูกเลย
The payload has reached the checkpoint.
ห้านาทีเย็ดโดเอ้ย
See through the dragon's eyes.
กี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย
The payload has reached the checkpoint. Double.
ขำ ขำไหมครับพี่น้องเอ๋ย ตายหาไหมครับพี่น้องเอ๋ย ไอ้เหี้ยแม่งได้พอดีเลยเย็ดแม่เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ ฮะ ตบแม่งเลยสัตว์ อืมควยอะไรล่ะ อีหา เอาโอ้ยเมาส์เป็นนี้อะไร ท้อ แหมกี้แม่งแบบไอ้เหี้ยแห่ขันหมากแห่เหี้ยบนข้างบนเพโลดนั่นน่ะ
Again.
ต้นตีนจริงๆ แปลก แปลก
Marked.
ไหน โอ้โหมาร์คเหี้ยอะไรวะเนี่ยมาร์คเหี้ยจริง มันอยู่ไหนกันวะ
Simple geometry.
ไม่โดนใครเลยบัดซบมาก
竜が我が敵を食らう。
ไปแล้ว ถึงจะอยู่กันไหมไอสัตว์โดนหนึ่งตัวขำ
Sated.
ใครอยู่ใกล้กูวะ ใคร ตรงไหนไอสัตว์
Marked by the dragon.
เอื้อตกไปเลยเหี้ยแม่งสองตัวน่ะ โหตกเหี้ยมากแม่งเหมือนมันยิงไปโดนของเลยวะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนนี่ก่อน
See through the dragon's eyes.
โดนใครวะน่ะไม่โดน แม่งยิงรัวๆเลยแบบ แม่งยังเข้ามาไม่ได้เลยเนี่ยโอเคยิงเข้าไป เกนจิ
See that which is unseen.
แบทชั่น
Heroes never
โหเฮียจริงเลยใครมั่งวะเนี่ยโอเคเรียบร้อย
I'm on fire.
เฮ้ยเฮียจะตายห่า เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนดีกว่า ไม่ดีแล้ว เดี๋ยวด้านตีโอเคได้แล้ว วู้
Mark.
มาร์คมีใครอยู่ตรงนั้นไหมไม่มี ดูตรงนี้ดีกว่า รอแดกเลยครับรอแดกรอแดก ตาดรอแดก
See through the dragon's eyes.
ข้างล่างสอง ทำไมกูต้องเติมไม่กูชอบกดเติมกระสุนวะแม่งมันไม่เติมนี่หว่า <laughs> ไอ้เหี้ยเอาเต็มเต็มหัว
The noose tightens.
โอแปะ แบชชั่น แบชชั่นไอ้เหี้ยดูก่อน
我が敵を食らう。
โอ้กดผิดเหี้ยจริงกู
Marked by the dragon.
อยู่ข้างล่างนี้กัน โอเค โอเค อ้าว ตายขำ
My arrow finds its mark.
แหม ตาย โอเคเรียบร้อย
Target practice.
แจก
See that which is unseen.
ไอ้เหี้ยลูซิโอฟุอืม อ่า ทำไมไม่โดนวู้
My sight.
เจ็ด รีเปอร์มาแล้ว ตาย what the fuck ขำไหม
See through the dragon's eyes.
เฮียใครมางั้นวะ sniper อีกแก ตาย <laughs> กู defense นี้โคตรนานเลยสัตว์โอ้โห เปลี่ยนกัน ปิ๊บ
Marked by the dragon.
สแกน ไม่มีใครมา มาแล้วเฮีย Bastion อยู่นู้น นี่ sniper นี่หว่า อ้าวขำ เติมเลือดก่อนดีกว่ากูเอ้ย
Better.
Justice reigns from above.
My power grows stronger. See that which is unseen.
Bastion ไอ้สัตว์
我が敵を食らう。
ใครอยู่นี่วะเหมือนกูได้ยินเสียงใครเลย อืมระเบิดเพียบเลยอ่ะ
Mark.
โอ้โห บาน เต็ม ไอ้เหี้ย มันจะได้แล้ว อืม
Hmm.
ไอ้สัตว์ควายอะไรไปไกลกูไป เออตาย โอ้ยแค่หกห้าสิบกว่าวิเองอ่ะ เออ มันจะได้กันแล้วอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย เสียใจ หนูเสียใจค่ะ ทำไมต้องเป็นงี้คะ เกม
I will not be defeated so easily.
อย่าทำกับหนูอย่างนี้ ได้โปรด กลับไป defense เหมือนเดิมเถิด กูได้ ulti แล้ว
See through the dragon's eyes.
ไอสัตว์จะตายเย็ดแม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย ไม่ ตายตายไหมเฮียตายสักตัวเหอะ ไม่ ตายเฮียตายตายตายหายหมด แบชชั่นควยอะไรแบชชั่น ฮะ เรียบร้อย จี จี เย้ ตาย <laughs> ไม่นับสัตว์ อู้ เยดโดโอ้กูได้เนี่ย <laughs> skill ใช่ไหมเนี่ย skill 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 <laughs> แปลก เข้ามาไหมครับ เด้งโดนตายขำเออ เย่ ฮันโซ work ว่ะ
To see justice done is its own reward.
จากการแคมป์อยู่ข้างบนตลอดเวลา มาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพระเจ้าเยดโด ภูมิใจจริงๆ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเหลือเกิน